สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริมา จันทร์ไข่ เลขที่ 33 วันนี้จะมาอ่านหนังสือเรื่อง คู่ชีวิตที่เป็นเหมือนศัตรู เมื่อมีกรอบคิดแบบตายตัว ในนาทีหนึ่ง คนรักจะเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณ แต่พอนาทีต่อมา พวกเขากลับกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาต แล้วทำไมผู้คนถึงเปลี่ยนคนรักให้กลายเป็นศัตรูล่ะ เวลาคุณทำผิดพลาด การโทษคนอื่นอาจไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แต่เวลาเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นในความสัมพันธ์ การโทษอีกฝ่ายกลับกลายเป็นเรื่องง่ายมาก อันที่จริงแล้ว สำหรับคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว คุณย่อมมีทางเลือกเพียงสองทาง ทางแรกคือโทษคุณสมบัติถาวรของตัวเอง ส่วนอีกทางคือโทษคนรักของคุณ คุณคงเห็นแล้วว่าการยัดเยียดความผิดพลาดอีกฝ่าย เป็นทางเลือกที่เย้ายวนใจเพียงใด เนื่องจากกรอบคิดแบบตายตัวทิ้งผลกระทบไว้กับฉันอยู่นิดหน่อย ฉันจึงไม่สามารถต้านความรู้สึกอยากปกป้องตัวเองและโยนความผิดให้คนอื่น เวลาเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นในความสัมพันธ์ ฉันบอกตัวเองว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉัน เพื่อจัดการกับนิสัยแย่ๆแบบนี้ ฉันและสามีจึงสมมุติคนกลางขึ้นมาโดยให้เขาชื่อว่ามอริส เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเริ่มมองว่าหาว่าใครเป็นคนผิด เราจะเอ่ยชื่อมอริสผู้น่าสงสารและป้ายความผิดให้เขาแทน จำได้ไหมว่าการให้อภัยเป็นเรื่องยากแค่ไหนสำหรับคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพวกเขารู้สึกถูกตราหน้าจากการโดนทิ้งหรือการเลิกลา แต่อีกส่วนเป็นเพราะถ้าพวกเขาให้อภัยคนรัก หรือมองว่าอีกฝ่ายเป็นคนดี ก็เท่ากับว่าพวกเขาต้องแบกรับความผิดส่วนใหญ่เอาไว้เอง เช่น ถ้าคนรักของฉันเป็นคนดี แสดงว่าฉันเป็นคนไม่ดี นั่นหมายความว่า ฉันต้องกลายเป็นคนผิด เรื่องแบบเดียวกันนี้ยังเกิดขึ้นกับพ่อแม่ด้วย ถ้าคุณมีปัญหากับพ่อแม่ ความผิดจะตกอยู่กับใคร ถ้าคุณคิดว่าพ่อแม่รักคุณไม่มากพอ นั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี หรือคุณเป็นคนไม่น่ารักกันแน่ นี่เป็นความน่ารังเกียจที่คอยหลอกหลอนคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว แล้วพอจะมีวิธีแก้ปัญหาบ้างหรือเปล่า ฉันเคยตกอยู่ในสถานการณ์อันน่าลำบากใจเช่นนี้ ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่าแม่ไม่รักฉัน ส่วนใหญ่ฉันรับมือกับปัญหานี้ด้วยการโทษแม่ และรู้สึกขมขื่น แต่แล้วฉันก็เริ่มรู้สึกลำพัง แค่ปกป้องตัวเองนั้นยังไม่พอ ฉันยังปรารถนาให้ตัวเองกับแม่มีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ฉันไม่อยากทำโดยเด็ดขาดก็คือ การอ้อนวอนขอความรักจากพ่อแม่ที่ไม่สนใจ จากนั้นฉันก็ตระหนักได้ว่าฉันเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ส่วนหนึ่ง นั่นคือส่วนของฉันเอง ฉันควบคุมความสัมพันธ์ในส่วนของฉันได้ อย่างน้อย ก็สามารถเป็นลูกสาวที่น่ารักอย่างที่อยากเป็นได้ ถ้ามองในมุมนี้ สิ่งที่แม่ทำก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ถ้าถึงอย่างไรก็ตาม ฉันก็ก้าวหน้าไปอีกขั้นอยู่ดี แล้วผลเป็นอย่างไร ฉันรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะหลังจากปล่อยวางความขมขื่นและเดินหน้า สานสัมพันธ์กับแม่ ที่เหลือจะเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญแล้ว เพราะฉันไม่ได้เสาะหาการยอมรับ แต่จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น 3 ปีต่อมา แม่พูดกับฉันว่า ถ้าเมื่อก่อนมีคนบอกว่าแม่ไม่รักลูกๆ แม่คงรู้สึกเหมือนถูกดูหมิ่น แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ สาเหตุอาจเป็นเพราะพ่อแม่ของแม่ไม่ได้รักแม่ และพี่น้องคนอื่น เพราะแม่ใส่ใจแต่กับเรื่องของตัวเองมากเกินไป หรือเพราะแม่ไม่รู้ว่าความรักคืออะไร แม่ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุจริงๆคืออะไร แต่ตอนนี้แม่รู้แล้วว่า ความรักคืออะไร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนที่แม่จากไปในอีก 25 ปีต่อมา ฉันกับแม่ก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเราเป็นคนร่าเริงทั้งคู่ เวลาอยู่ด้วยกัน เราจึงยิ่งร่าเริงกันเข้าไปใหญ่ ครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อน หลังจากเส้นเลือดในสมองของแม่แตก แพทย์เตือนฉันว่าตอนนี้แม่พูดไม่ได้ และอาจเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิต แต่เมื่อฉันเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วย แม่กลับมองฉันและพูดว่า แครอน แม่ชอบชุดของลูกจัง อะไรทำให้ฉันยอมก้าวเดินต่อไป รวมถึงเลือกที่จะเติบโต และเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธ ถ้าฉันยังมีกรอบคิดแบบตายตัว ฉันต้องโทษใครสักคนและรู้สึกขมขื่น เพราะมันทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีความชอบธรรม มีอำนาจและรู้สึก ดีมากกว่าการคิดว่าตัวเองเป็นคนผิด ส่วนกรอบคิดแบบพัฒนา ทำให้ฉันเลิกกล่าวโทษและเดินหน้าต่อ มันมอบแม่ให้กับฉัน ฉันยังจำได้ว่าตอนเป็นเด็ก เวลาทำเรื่องโง่ๆเช่น ไอติมโคนหล่นใส่เท้า เราจะหันไปหาเพื่อน และบอกว่าดูสิ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเธอ การกล่าวโทษอาจทำให้รู้สึกโง่น้อยลง แต่รองเท้าของเราก็ยังเลอะไอศกรีมอยู่ดี และเพื่อนของเรา ก็ย่อมตอบโต้กลับมา ในเรื่องของความสัมพันธ์ กรอบคิดแบบพัฒนาได้ช่วยคุณ เอาชนะการกล่าวโทษเข้าใจปัญหา และพยายามแก้ไขมันร่วมกับอีกฝ่าย ขอบคุณค่ะ